พูนได้ทุกคนเลยบ่ยังมาแต่พูดหน่วยนะมันมาแม่ทุกคนเลยใหญ่สำไรหอยเบิ่งหอยมันสีตัวใหม่ทุกคนเลยเพียงเอวบ่เฮียงเลยนะทุกคนเลย ไก่ป่าทุกคน กราบทักทายสบายดีทุกคนแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน ตอนนี้บ่เฮียงสิไปลาแรงก่อนทุกคนเลย เพราะว่าฮอดเวลาแล้วนะ เฮาก็ได้นอนพักผ่อนไปแหละ ก็ประมาณสองชั่วโมงทุกคนเลย แล้วเฮาสิไปลาแรงเบิ่ง บ่เฮียงสิเลาะพูขึ้นสิเลาะขึ้นหัวภูทุกคนเลย แล้วก็สิเลาะอ้อมภูเบื้องนะลงมาพี่นะ ก็ซ้ำมันค่ำทุกคนเลย ก็สิหาเลาะเบิ่งต้นหมากไม้นำนะ ถ้าว่าเราเห็นต้นหมากไม้ บ่อนใดที่มันสัตว์เขาดีๆเราก็สิไปนั่งมื้อแลงทุกคนเลย เราก็สิไปนั่งห้างมื้อแลงนะ มันเที่ยวอยู่ทุกคนเลย มันเที่ยวอ้อมเลยนะทุกคน ไปพี่เลย อ้อมไปเลย อ้อมไปเลย เมื่อคืนนี้ก็มาทุกคนเลยยังไม่ไหม้นะ นี่ห้อยเมื่อคืนนี้ทุกคนเลย เบิ่งนี่มันมาแม่ทุกคนเลย คือสิคือสิมาโคมือนี่นะทุกคนเลย นี่ใหม่ๆเมื่อคืนนี้ก็เขาทุกคน เบิ่งห้อยทุกคนเลย ใหญ่สำไรห้อยเบิ่ง แตกทีบเลยทุกคน น้องตัวนี้นี่มันเป็นน้องอยู่กลางดงทุกคนเลย ถ้าว่าเฮามานั่งคัดหางนี่ ก็เหมาะสมอยู่ได้ทุกคนเลย นี่ น้องตัวนี้ทุกคนเลยมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะ เพราะว่ามันลงมาเมื่อคืนนี้ก็ลงมาห้อยมีไม้หนึ่งทุกคน ตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดนะ นี่ สบายเลยทุกคน นี่ บ่อึดแต่บอนสินั่งทุกคนเลยบอนผูกอูผูกเปนะ นี่ ผูกอยู่นี่ก็ได้ทุกคนเลย ลงมาเล่นได้นี่คู่มือ นี่ โอ้ยขี้ตมมันไปนะ มันไปแมวน้ำอยู่ในหนองแล้วมันก็ไปเลยทุกคน เบิ่งห้อยมันสีต้นไม้ทุกคน ห้อยมันสีต้นไม้นะ นี่ ระดับความสูงสูงได้ทุกคน นี่นะ มันเอาขี้ตม พี่ สูงเลยนะ เบิ่งนี่ทุกคนเลย นี่ พี่ เบิ่งทุกคนเลย ตัวนี้แห้งคักนี่ นี่แห้งสูงทุกคนเลย เบิ่งแทกเท่าระดับนี่ เพียงเลย เพียงเอวบ่เฮียงเลยนะทุกคนเลย นี่ระดับความสูงนะ เบิ่งเอานะ ความสูงทุกคนเลย นี่ตัวนี้ก็ นี่ เบิ่งทุกคนเลยนี่ สูง น่าจะเป็นหมูตอกใหญ่ทุกคนเลย พออยากว่าซ้ำขั้วน้อยพอเลยทุกคน ถ้าว่าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงหรือว่า บ่มีสภาพหยังที่มันอะนะ บ่หยังสิลองมานั่งเบิ่งทุกคนเลย บ่เฮียงก็บ่ทันเคยมานั่งดอกในนี้ แต่ว่าก็สิลองมานั่งเบิ่งบางทีเราก็สิพ้อมันทุกคนเลย มันล่มทุกคนเลย ถ้าว่ามันล่มแล้ว สัตว์ป่า ตัวที่มันอยู่ไกล มันก็สามารถถือกินเราได้นะทุกคนเลย และก็เราก็บ่สามารถที่จะฟังรหัสมันได้นะ เพราะว่ามันล่มแล้วก็มันเสียงมันดังมันนั่น เราก็ฟังรหัสมันยากทุกคนเลย ล่มเบิดมื้อมื้อนี้ อ่อนซ้อนใหม่เด้ทุกคนเลย มีแต่ลำงามๆ มาพอหนาผ้าแล้วบัดนี้ทุกคนเลย ใหญ่ลี โอ้ บ่าวเฮียงว่าสิขึ้นไปหลังนะ ว่าสิขึ้นไปหลังพุ่นเลยทุกคน ก็สิขึ้นได้จ้ะบ่ นี่แหละสิขึ้นตามนี้แหละทุกคนเลย นี่สิขึ้นตามนี้ไปเลยนี่ ขึ้นไปนี่ เพราะว่าไปทางนั้นก็แห้งหน้าผาแห้งชัน ไปทางนี้แห้งชันทุกคนเลย นี่เพราะว่าบ่เฮียงสิลัดขึ้นหลังภูแล้วก็ สิโตนลงไปเบื้องนะทุกคนเลย โตนหลังภูลงไปเบื้องนะแล้วก็สิเลาะ เกี่ยวหัวภูเบื้องนะทุกคนเลย เลาะอ้อมหัวภูนะ โอ้ ทางนี้บ่เฮียงบ่เคยมาจักเทื่อนะ มีหยังอยู่ในนี้บ่ โอ้ ขึ้นมาได้สูงเติบเลยทุกคน นี่นะ โอ้ สิขึ้นได้แนวใดบาดนี้ ข้ามองนี่แหละ จำเป็นเลยทุกคนเลยต้องได้ปีนขึ้นนี่เลยนะ มันมีทางขึ้นเลย ต้องได้ปีนขึ้นนี่เลย วิทย์เลยทุกคน พูนได้ทุกคนเลยบ่ยังมาแต่พูดหน่วยนะฟู บ่ยังยางมา และเฮาสิตัวลงไปเบิ่งนะ แล้วก็สิเลาะเกี่ยวไปพุ่นทุกคนเลย เลาะเกี่ยวไปพุ่นโค้งกลับมาทำเฮาคือเก่านะ ซ้ำคำทุกคนเลย จักสิพอยังแหละ เฮายังบ่ทันพอยังทุกคนเลยบ่ทันได้อิหยังนะ ต้องถาเบิ่งนำกันทุกคนเลย เป็นหน้าผาได้ทุกคนมานี่ ทางบอนผมบอนบ่ Hieng ปีนขึ้นนะ ยับไปทางพุ่นอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าว่าเฮาสิมาทางนี้ Hieng สิปีนบ่ได้ทุกคนเลย สูงนะประมาณร้อยเมตรได้นะทุกคนเลยลงไปลมนะครับ หน้าผา นี่บรรยากาศแถวนี้แหละ พูนทับบ่ Hieng อยู่บอนหัวภูนวนะ ทุกคนเลย บอนที่มันเป็นด่านนะมองนะ มุนเลยทุกคน มุนเลย ตัวเดียวนี่นะ ไก่ป่าทุกคน ตัวแม่ มุนเลยทุกคนเลย จนมุนเลยนะ เกือบบ่มีหมองกินเลย ตอนนี้สามโมงสิเข้าสี่โมงแล้วนะทุกคนเลย เฮาสิพู้นแหละเลาะกลับเมื่อทับเฮาเพื่อฮอดทับก็พอดีค่ำพอดีทุกคนเลย พอดีน่าจะมืดพอดีเลยนะ ก็พอดีสิไปเลาะเบิ่งหมูมันลงแมบน้ำอีกนะทุกคนเลย มันลงบวกนะมันลงน้ำค่ำอิหยังนะ อยู่ลุ่มพู้นแหละทุกคนเลย เพราะว่าหน้านี้มันเป็น หน้าหนาวก็จริงแต่ว่า หมูด้วย ด้วยความที่แบบว่ามันเป็นสัตว์ประเภทขี้ร้อนอยู่แล้วนะ หนาวเท่าใดมันแฮ่งลงแฮ่งเล่น แฮ่งแมบน้ำทุกคนเลย เฮาสิพู้นแหละ ถ้าว่าเฮาเลาะอยู่แถวหลังภูนี่ มันสิบ่ค่อยมีสัตว์ทุกคนเลยเพราะว่า น้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะอยู่แถวหลังภูในช่วงเดือนนี้ เฮาก็ต้องยับลงไปหาพู้นอยู่ทางลุ่มอีกนะ บ่อนใดที่มันใกล้น้ำแน่แล้วก็บ่อนที่มัน ชุ่มตลอดทุกคนเลย หมูมันจะหลายแล้วก็ มีหมากไม้ทุกคนเลยยามนี้นะ ยามนี้มันต้องมีหมากไม้แล้วก็ อันน่ะบ่อนมันเล่นทางมันเที่ยวมันสิเข้ามากินหมากไม้แหละทุกคนเลย เฮาก็ไปนั่งลัดถ้าว่าเฮาเห็นนะ บ่อนหมูดุดทุกคนเลย มันก็โพดดอก เลิกเกือบเป็นเม็ดพุ่นนะ จะมันโดดกินอีหยัง กระดักกระดอเลย มันใช้เวลาดูดนี่หมดเกินเลยนะ นี่ หลายชั่วโมงเติบเลย จะมันดูดกินยัง ขี้เห็นมันง่ายขึ้นง่ายขึ้นเบิดนะขี้เห็นเด้อเด้อ ง่ายขึ้นเบิดไป ทุกคน มันดูดตามเรียบห้องนะ น่าจะเมื่อคืนนี้ทุกคนเลย ไม่นะ มีบ่ได้นะ บ่าวเฮียงมาฮอดทับแล้วบัดนี้ทุกคน แต่ว่าทีมงานเฮาเพิ่นไปเบิดแล้ว เพิ่นหาจะไปอันนั้น นั่งอันนั้นคัดหางแล้วแหละ เพราะว่ามันค่ำแล้วเด้บ่าวเฮียงก็กำลังมาฮอดทุกคนเลย ได้แต่ไก่แหละตัวหนึ่งทุกคน ไปหาลัดแลงมื้อนี้นะ เอ้อเฮาสิลกขนแล้วก็สิปิ้งท่าเพิ่น เพิ่นว่าสิบโมงเพิ่นสิลงมาเพิ่นว่า ข้าวแลงก็บ่ทันกินซ้ำดาทุกคนเลย พวกเพิ่นไปก่อนแล้วนะ เพราะว่าสัตว์ป่ามันมันเข้าแต่เว็นทุกคนเลยเพิ่นไปนั่งกกบักไห้นะ บักไห้กำลังสุกเต็มที่ทุกคนเลย และ สัตว์ป่ามันเข้าแต่มันเว้นทุกคนเลย มันแต่มืดมันก็เข้าแล้วนะ เพิ่นก็เลยไปนั่งแต่เว็นทุกคนเลย จักสิมานบ่มานก็ ท่าเบิ่งพู้นแหละทุกคนเลยมื้ออื่นทุกคนถ้าว่าเพิ่นบ่มาก็ บางทีก็มื้ออื่นเพิ่นย้านเพิ่นอยู่เลยแหละทุกคนเลย ไก่ก็จนเกือบบ่มีหม้องกินทุกคนเลย ไก่ก็ได้ มุนได้มุนดี ก็ยัดยิงหมูเนาะ ไก่ป่าหลายทุกคนเลย แต่โอกาสสิได้มันหั้นน้อยเพราะว่าตามันดี ส่ำหนึ่งบ่ค่อยได้มันดอกทุกคน โอ้มันจวดๆเลยทุกคนเลย มันดีไก่ก็ได้ สำนุกเป่าเลย มันคักอีหลีไก่ก็ได้ สิฟักแกงทุกคนนะ สิ แกงอันนั้นถ้าทีมงานเฮามา หม้อก็สิคว่ำเลยทุกคนนะ แกงไก่ บ่าว Hieng สิกินก่อนเพิ่นนะ บ่าว Hieng สิกินก่อนเพิ่นนะเพราะว่า ยังอีกครึ่งเพิ่นสิมาทุกคนเลย เพิ่นว่าสิบโมงพู้น บ่าว Hieng สิกินก่อนเพิ่นแล้วก็ สิไปต่อทุกคนเลยบ่าว Hieng ก็สิไปคือกันนะ ทำอิฐว่าสิบ่ไปทุกคนเลย คิดไปคิดมา อยู่บ่ได้ทุกคนเลย อืม อยากไป อยู่บ่ได้ อยู่ก็นอนบ่หลับซื่อๆทุกคนเลย ไปใครแน่ได้ไปนะ เราสิกินข้าวก่อนเพิ่นแล้วก็จงปลาไว้เพิ่นเพิ่นมานำหลังเพิ่นกินนำหลังทุกคนเลย ไก่ตัวบักใหญ่มัน อ่ะมาบัดนี้ทุกคน กินข้าวนำกัน กินกินข้าวแลงนะกำลังกินข้าวแลง ทีมงานเฮาเพิ่นบ่ทันมาแต่โกบ่ให้ทุกคนเลย เจ้าเพิ่นสิได้หยังแน่ล่ะมา เดี๋ยวเฮากินก่อน อ๋อ เกือบบ่มีหม้องกินไก่ก็ได้ ใครแน่มาถือช่วงเดือนมืดแน่จักหน่อยนะทุกคน แต่ว่าปัญหาเราเฮานี่ก็คือมันล่มทุกคนเลย มันล่มแห้งนะ เลื่อนมืดก็จริงอยู่ แต่ว่ามันล้ม ไปหาลัดแรง ยากสิพ้อมันนะสัตว์ทุกคนเลย คือที่เห็นแหละบ่ Hieng ไปบางแรงนี่ล้มอื้อๆ แต่ยามมื้อเช้าอันนิ่งนะ ลมลมบ่มีเลยยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงนี่ค่ำเท่าใดแฮงลม เข้าป่ายากหากินก็ยากทุกคนเลย มันลม ถ้าไปหาเลาะลัดแลงก็ ยากจะได้ยิงมันหมูก็ได้ ต้องใส่มวยซุ่มเอาทุกคนเลย นั่งดักเอา จังสิได้ยิงมันนะ มันล้มเด้ นั่งก็นั่งที่สูงๆอีกจักหน่อย เพื่อไว้ ก็ว่ามื้อแลงแหละบ่ Hieng สิไปหาเลาะเบิ่ง ไปหานั่งดักเบิ่ง โอเคทุกคนเลยบ่ Hieng กินข้าวแล้วแหละบ่ Hieng สิไปต่อบัดนี้ทุกคนเลย พู้นแหละบ่ Hieng สิไปผูกเปนั่งดักสัตว์ป่าพู้นแหละทุกคนเลย มื้ออื่นเช้าก็พู้นแหละจั่งค่อยพ้อกันทุกคนเลย หรือว่าพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละนะ